สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานบุญนะ มีพลขับคนใหม่ คนขับคนใหม่เด้อเปลี่ยนหนาใหม่
บ่แม่นผัวใหม่นะจ้า
บ่แม่นผัวใหม่เด้อจ้า
แค่เพื่อนผัวเก่า
เออเออเพื่อนสาวก็มา เอามาเรามาถูกงานไหมเนี่ย เออเออ เธอรับไปเข้าเบอร์เมย์ อู้ผู้บ่าวกับหลาย
เอาอันนี้แม่นบวช
มาผิดงาน
เขาบวชฤดูร้อน
อุ้ยงานบวชบวชเน่นบนนี้
เอาก็สิบงานเดียวกันงานผับป้าบ่ เฮ้ยเขามาผิดงานบ่
ฮะ
เขามา
ผิดงานไหม
เขามาผิดงานตัวนี้
ตะดม
ช่างภาพเนี่ย ผู้เปรี้ยแต่ว่าผู้ใดวะ
โอ้
มึงโพสต์บ่
เฮ้ยเมียอยู่นี่ หันมาเมียอยู่นี่
เมียอยู่พี่
ผมสูตร
ผมโสด
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เจ้าย่าง
เมียอยู่พี่หันมา
ถูกงาน
ใส่แว่นตาดำน้ำเดยวนี่
อืม
เงียบกริบ
มีแผนเด้อ
สิ่งแต่น้อยใช่ไหมก็พี่ไฟหู
มันนะ
เฮ้ย
อืม
ใส่แว่น
อ๋อ นี่บอกเหตุผลคนใส่แว่น
กบเกินความชั่ว
กลมเกินความชั่ว
เอาประเทศเหรอบ่เนี่ยไม่จังไหน
มันสิมันเท่อีหยังอยู่
ขึ้นโยกมั้ง
เออ เขาจัดระเบียบหรือเปล่า อู้รถกระบะนี้ดำใดเป็นบนนี้ ใส่ใส่มา
ขอบโซโย
วันนี้เรามาแปลก คนขับคนใหม่
ถึงไม่ใช่เพื่อน ถึงไม่ใช่ผัวใหม่ แต่ก็เป็นเพื่อนผัวเก่า
เพื่อนผัว
แคปชั่นแต่ละ
แคปชั่นแคปชั่นแต่ละอันนี่เนาะ
งึดอีหลี
ฟังแล้วกำกวม งงหดผู้เบา
โอ้โหสุดปวดหัว ติดจัง
ติดหยัง
อย่านะ
ติดอะไรบอกก่อนแล้วเนาะติดหยัง
ตีเซิงค่ะ
ไหนไหน
คลิปนี้
ติดยัง
ติดยัง
ติดแล้ว
อันนี้
เอิญ จะสิว่าบุหรี่เด้ออัน เหมือนเขาไปงานอันในกาแฟบ้านกวดไหมเขาแนมหาเลี้ยว ผู้สาวงามๆบ่มีเนาะอันนี้แต่ผู้สาวอันใช่ว่าท่านหล่อนบ้าบ้าบ่น้ำหายงามๆบ่มี
เอ้า เขาก็งามเนี่ยเขาก็ไปไหมเอา
แล้วก็กองพ่อเป็นงามสุด
เออ
พ่อกับงามเลยนะ
พวกเขานี่
พ่อก็ไปไหม
ว่าแม่เจ้าของเป็นนางฟ้าพุ่นละเนาะ
เอออีหลีอีหลีไหนเธอว่าบ่แม่น
แม่น
ยังงามเขาก็ไปขึ้นสวรรค์แล้วเนาะอยู่ในรีสอร์ทมันมาเต้นมันเมื่อยเฮ็ดหยังหมู่ว่าท่านใดมาเต้นอยู่หน้าห้านนั่น
ไม่มา
แม่นบ่
เออแมนแมน
ยักล่ะ ก็ก็พวกที่มันเหลือเลือกเรา
หมูหิว
เออเลือกเลือก
หมูหิวว่ามีมึงลงมาอยู่หน้าห้าน
บอก
หมูหมูประสบความสำเร็จนี่เขาอยู่รีสอร์ทกันหมดแล้ว
ไม่มา
เออ พวกนี้ยังมาดิ้นรนอยู่หาเหยื่อ
อ้าวแมนผู้ใดนี่ใส่เสื้อเอียวลั่นทุ่ง
เอ้า มาจะใส่อีกมาส่งไปอยู่โคราชอยู่ไหม
ไผ่
มันอีหลีวะ ทำด่วน
ทำด่วน
ดินด่วนดินด่วน
อู้รถเยอะอยู่นะ
เอ้าเมื่อสาวอยู่โคราชไหมโนนไทยไหม
อุ้ยนี่แม่เสือขาวนี่แม่เธอเธอ
นะ
เอาเออแน่
ขอเบอร์แน่เจ๊ใจขอเบอร์ มีผู้สาวยัง เออเจ๊ใจขอเบอร์
ยัง อุ้ย เขาสีหูจะเฮา
อ่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะพี่ ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ครับ
มีแฟนยังคะ มีแฟนยัง ขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์หน่อยเอา
แอบแซ่บก็ได้
มีแฟนแล้วไหนแฟนล่ะ
ไหนแฟนล่ะไหนแฟนล่ะ
เออ หลอกลวงอีกแล้ว
อ๋อเขามาร่วม
เอาคือมีสุดดำน้ำเนาะเมื่อกี้
เขามาร่วมโตอยู่นี่
ก็มีจุดดำ
แล้วเขาก็ไปนั่งโตนั่งเขาเป็นอย่างเขา
อุ้ยเขาใส่นางบอ
จอนี่อะไรนี่
เราแขกผู้มีเกียรติหรือแขกไม่ได้รับเชิญ
เอาไปหอก็ไปนั่งโตไปสิวะเฮาได้
โอ้ยรถตู้เท่าไหร่เนี่ย เขามาถึงงานบ่นี่
ถูกงานอยู่ใช่ไหม
ไปลงไปถ่ายคลิปมัน
ผันงานมาหันคืออันงานบวช อันเดียวกันไหมนี่
เขาก็สิบนไปดูหลอดน้ำผาปลาน้ำมามันอ่ะนะ
อืม แม่นมึงได้แนวกินหลายไปมึงเหมือนเฮา
ลงไปกินของก่อนอยู่มึง
เดี๋ยวเอาถุงมาห่อบอ
คือน้ำลงไปน้ำเหรอ
หนูจะกลับแล้วพี่พี่ไม่มาเพราะ
มันอยู่ใส่
มันจะนั่งอยู่ในงานบอกสอยอผ่านไปนั่ง
ใคร
ด่า
อ๋อ มาผู้เดียวเหรอ
พี่ชายมัน
ปะ
ปลาโลกค่ะ
อู้รถไผวะขึ้นรอเดี๋ยววะขึ้นวะ
ลงรถกัน
มันเบิดท่านเบิดป่าวะ
โอ้โห
เออเบิดป่ะ
ทำไมมันร้อนจังเลยอ่ะ
ตอนนี้แหละ
เธอ เธอสั่งให้เขาปิดเพลงเหรอ รถดำเยอะมากเลย
เราก็เติมได้ เอาไปชมกันนะคะ
อืม
น้ำแดงกันดีเด้อพี่น้อง
รถตู้ก็เยอะนะ
โปรดิวเซอร์ โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีไปยังสอรอด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไปยังเจ๊จ๋าครับไอ้ไอ้ลิงอยู่ไหนอ่ะ ไม่มา
ไม่รู้
มากับไผนี่
มาผู้เดียวครับ มาผู้เดียวได้สด
มาซื้อหยังกวะ
อันเอียงก่อนโอ๊ยมาหันกระจำได้อยู่มันเธอมาถามว่าก็ลืมเหรอ
ลืม
อารัมเพื่อน
เต้นให้ไปเต้นบ้างไหม
<laughs>
กลับห้องบ่ห้อง
โหเขาเอาล่มมาด้วยคนละอันเลยเนาะ
เฮ้ยล่มล่ม เอา ล่มเราก็มีในรถว่าแม่นติ เอามาสองอัน
เอามา เอาอันนี้แหละ
ต้องต้องย่างเหรอ วันนี้เราเปิดคลิปมาคันนี้นะคะเจ้า โน่นะคะ
งานบุญ งานบวชด้วยแล้วก็ ใช่ ไม่รู้โซลอไปไหน
ไปงานใหม่คนเยอะจัง แล้วถ่ายอยู่นี่แหละตอนเราไปใส่
มาเออ น้อยก็มา
มาทางนี้
อะไรนะ
แสดงว่าพี่ต้องรีบมากเลยใช่ไหม
ไม่เอารถพ่วงมาล่ะ ฮะ
บอกให้เอามาอยู่
เออ ถ้ารถพ่วงมาเนี่ยยอดวิวดีเลยนะ
หนูว่าจะเอามาเพิ่นตัดเล่นอยู่
ฮะ ไหนช่างเหี่ยวอ่ะ
อ้าวโอ้ตั้งนานเลย
คนสวย
โอ้ยพากันมาด้วย
ดูปากหน่อย
อู้ยเขา
อายทำไม
สวยนะเราอะเดี๋ยวนี้ นี่ทำตามมาบอก
สวยมากเลย ฮะ
ทำตามมานะ
สวย ไม่เจอตั้งนานสวยขึ้นมากเลย
จะบอกให้ ไอ้เพลงกระตรึมนี่ลิขสิทธิ์ได้จะบอกให้
ใครบอก
จริง ไปไป